เช้านี้ก็เรามาพักกินข้าวที่ข้าวแกงตำรับแม่ล้วนครับ เราเข้าไปดูข้างในกันนะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ ตามหมูทอดราดข้าว
ส่วนของผมเอา ลาบครับ แล้วก็ยำไข่ ก็ใครผ่านมาหิวข้าวเช้าก็แวะมากันที่นี่ได้นะครับ
ราดหมูหวานแต่ไม่ได้เอาหมูมาด้วย
สองจานครับ ก็เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เดินทางต่อยิงยาวเลยนะครับผม ก็มาถึง ถนนป่าสนนะครับ ป่าสนเมืองแร่ครับ อยู่ที่ นาหูกวางอำเภอทับสะแกครับ นี่
คนที่
ก็ตั้งแต่มีการรีวิวมาก็มีคนมาครับ ถ่ายรูปข้างในกันเยอะเลย ครับ
เดินขย้อนเดินขย้อน
ลงมา
เป็นไง เอา แต่ที่เป็นน้ำมันตกนะสวยนะ
ถ่ายรูป ร้านอาหารลิเวอร์พูล ขอบคุณครับ นั่นตอนนี้ก็มาถึงที่พักคืนนี้ของเราแล้วครับ ที่คลองวาฬครับผม ตอนนี้อยู่ที่ Sea Sand House Resort เราจองห้องเป็น Sea View ใช่ไหม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ต่อคืน ก็จำไม่ได้ครับ ยังไงก็ลองเข้ามาดู ในเพจเอาแล้วกันนะครับ Sea Sand House Resort ครับผม อยู่ใจกลางเมือง อยู่ใจกลางคลองวาฬครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม โอ้ยมันเปียกนะเนี่ย
<laughs> เข้าด้วยได้ไหม ความปลอดภัยสุดตัวเลย
ยินดีต้อนรับสู่ Sea Sand House Resort
จริงๆห้องค่อนข้างเยอะมาก มาเป็นกลุ่มได้ มาเป็นคณะได้ ดูสิ น่ารักไหมล่ะ แล้วก็เป็นแบบห้อง Family ก็มีนะ ที่พักได้แบบว่า แบบหลายท่านอ่ะ มันจะอยู่ห้องเนี้ย คือราคาช่วงนี้มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,600 อ่ะ ก็ ค่อนข้างนิดนึงอ่ะเนาะด้วยราคาแต่ว่ามีอาหารเช้า บรรยากาศดู นี่กินอาหารเช้าตอนเช้า นี่ นี่ นี่แล้วก็จริงๆห้องพักนี้ก็มี2ห้อง
อืม
ใช่ด้วยเหมือนกัน
ห้องนี้ห้องอะไรข้างบน
เดี๋ยวไปอัปเดตราคาให้อีกทีหนึ่ง
อันนี้คือห้องรวมเหรอ
อันนี้ใช่เป็นห้องพักแบบหลายคน เป็นแบบ Family เหมือนกัน
อืม
ยังไง
มาต่อไปก็จะเป็นห้องที่เราได้จองไว้ เป็นห้องเดียว ใช่แล้ว
จริงๆก่อนหน้านี้มีเปลผูกนะแต่ไม่มีแล้ว
อืม
ก็กว้างแหละค่ะ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ 1,890 บาท ซึ่งจริงถ้าเป็นช่วงหน้า high season ก็คาดว่าน่าจะแพงกว่านี้นิดนึงแต่ว่า มันก็เป็นกันเองอะ สบายดีข้าวของ
อืม
หาน้ำโอเค เพราะว่าถ้าโรงแรมแบบใหญ่กว่านี้ มันคือราคานี้หมดเลยไง ถ้าเราไม่เอาแบบแนวแบบว่าถ้าไม่ติดทะเลนะ
หลังจากที่เราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วครับ มา สี <laughs> แต่ว่าเราสด
เขาคิดว่าเขาเด็ดกว่า นี่ครับ
ไปเราไปหาอะไรกินข้างนอกกันดีกว่า ก็ก่อนที่เราจะไป เดินถนนคนเดินนะครับพอดีหิว ก็เลย เห็นว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งมันน่าสนใจมากแล้วใกล้ที่พักด้วย ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวคือ เจเล็กครับผม ก๋วยเตี๋ยวเจเล็กนะครับเปิดตั้งแต่บ่าย 2ถึง4 ทุ่มครับผมอยู่ใกล้ๆกับ ซีแซนครับผมเดินมานิดเดียวค่อยถึงครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ ก็บางวันก็จะมีเนื้อครับแต่วันนี้เสียดายไม่มีเนื้อวัวครับ พอดีผมกินอิ่มแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถ่ายครับลืมถ่าย
อุ๊ย
หมูนุ่มห
<laughs> หนูมีไหม
มูตุ๋นที่นี่บอกเลยว่า
มีไหมได้ไหมคะ
ทีเด็ดมากหมูตุ๋นที่นี่
ขอโทษทีค่ะ
หมูตุ๋นที่นี่คือทีเด็ดมากครับ นี่ครับ โอ้นี่คือน่องไก่
มีทุกอย่างปกติมันขายเนื้อทุกวันไหนอะคะ
อ๋อ
ด้วยแต่วันนี้ไม่เนี่ยโควิดมาก็ไม่ได้ขาย
เนี่ย อ๋อหยุดเพราะว่าโควิดไป
อ๋อ
คนมันน้อยค่ะ
โอเค ก็ใคร ที่เดินทางมาเที่ยวที่คลองวาฬก็แวะกินก๋วยเตี๋ยว เจ๊เล็ก นะครับผม รับรองว่าเด็ดมาก
เออ
ดูสะพานปลาริมทะเล
แต่แปลกคือไทยเป็นที่เดียวที่ไม่ทำปลาสด
เออ
ที่ไม่ขายอาหารปลาสดที่เป็นแบบลักษณะแบบเหมือนแบบ ซาซิมิหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่
ซึ่งจริงๆถามว่าทำได้ไหมทำได้
ทำไมวะมันไม่สะอาดเหรอวะหรือว่า
ก็
ปลาเรียบเรือล้างเหรอ
เป็นท่าเทียบเรือล่อง
ตรงน้ำลึก
เก่าโอ้ยดูดิสวยจังตรงนี้สวยนะสวยนะ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปแบบนั้นนะตรงนี้ อ่า มุมนี้คือดีมุมนี้คือดี คือตอนนี้มันเป็นท่าเรือใหม่แต่ว่าเห็นพี่เขาบอกว่าตอนเช้ามามันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเพราะว่ามันก็แบบเหมือนเป็นที่ซื้อขายปลา
อืม
เออก็แม่ค้าก็มาแล้วก็ยกตะกร้าไปอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ ตอนนี้ก็เลยไม่มีขายไม่มีทำอะไรแล้ว นี่ ท่าเรือปลา ซึ่งจะมีช่วงเช้า
มันเหมือนที่ญี่ปุ่นไหม
คล้ายๆนะแต่ว่าก็อาจจะแบบไม่ได้ดู
ไม่รู้ถึงขนาดนั้น
ตื่นตาตื่นใจเท่ากับเวลาเราไปญี่ปุ่นอะญี่ปุ่นแม่งเนี่ยอะไรก็ตื่นใจหมดอ่ะ วันนี้สวยจังสวยจังวันนี้สวย
ก็ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะออกไป ถนนคนเดินตรงกองบิน5นะครับ ก็เมื่อกี้ครับเราขับเข้าไปในตัวเมือง แล้วคือฝนตก คาดว่าถนนคนเดินอ่ะน่าจะ ไม่มีร้านเพราะว่าตกหนักมาก เราก็เลยกลับมาที่แผนเดิมแผนแรก ก็คือไปเดินถนนคนเดินให้กินจิ๊บจิ๊บแล้วก็จะมากินร้านนี้ครับสิริการปูม้าเป็นครับผมคืออยากกินปูม้าโอเค นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ร้านกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง ครับที่นี่ก็คือร้านปูม้าเป็นครับผมร้านสิริการ ก็น่าจะเป็นร้านดังของที่นี่ครับ ก็โอ้ ปูม้าแล้วก็ปูเสือครับ ไซส์ก็โลละ350แล้วก็ 2 450ก็จะเหลือน้อยแล้วแหละ โอเค โอเคครับ เดิมทีที่เราตั้งใจไว้ว่าจะกินที่ร้าน สุดท้ายแล้วก็ เอาไปกินที่บ้านดีกว่า เปลี่ยนแผน โอเคไป จากที่เรา ไปข้างนอกมา ก็ตามบ้านก็ซื้ออะไรมากินกันครับ นี่ครับ หลังจากที่เราไปซื้อ ข้าวเย็นมา ไม่รู้ว่าไฟจะเห็นหรือเปล่าเปิดแฟลชดีกว่าถ้างั้น นี่ นี่ แล้วก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยไปกินเกาเหลาต่อ
เดี๋ยวเราจะจบด้วยตบด้วยเกาเหลามื้อดึก โอเค
อันนี้อร่อยมากนะหวานเจี๊ยบเลียบเลย เนี่ยหวานเจี๊ยบเลียบ
หมึกสดมากนะครับคือหมึกสดสดมาก
ดึง หวานเลยอ่ะ
ๆนี่ โอเค ขอโซโล่ก่อนละกัน เดี๋ยวมื้อดึกค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง สวัสดีตอนเช้าครับณคลองวาฬ ฝนตกหนักแต่เช้าเลยครับ ไม่รู้พายุเข้าหรือเปล่า สภาพ
โอ้ยดูสิ ทะเลมีหมอกเขาด้วยนะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่สะพานปลาเก่าคลองวาฬครับ อันนี้เป็นจุดท่าเรือน้ำลึกเก่าครับส่วนท่าเรือน้ำลึกใหม่ที่เราไปคือเมื่อวาน นู่น นี่ บรรยากาศโดยรอบ มานะ แดดออกแล้ว ตอนเช้าฝนตกหนักมากครับตอนนี้ก็ยัง ครึ้มๆฝนอยู่ ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะยังไงเรามาเที่ยวหน้านี้ก็ต้องรับสภาพอากาศมันให้ได้แล้วกัน ชอบอ่ะชอบที่นี่อ่ะ
ชอบไหม
ชอบ
มาอีกได้นะเดี๋ยวหาเปลี่ยนโรงแรมก่อน
ตอนนี้เราก็เก็บของกันเรียบร้อยแล้ว ก็เช็คเอาท์เรียบร้อยเตรียมเดินทางกลับครับแต่เดี๋ยวก่อนกลับ เราจะแวะไปที่ตัวเมืองประจวบก่อน แป๊บหนึ่งอาจจะหาอะไรกิน แล้วค่อยยิงยาวเข้ากรุงเทพ ฮะ
ดับเบิลรถนะ
ใครมา คลองวาฬก็แนะนำที่นี่ครับซีแซ
ซีแซนเฮาส์
นเฮาส์รีสอร์ทครับผมที่นี่ดีนะครับ
มีจุดถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ครับมีจุดถ่ายรูปที่เยอะมาก
เยอะมาก
โอเคเดินทางกันดีกว่า พอเห็นเด็กเขาปิดก็เลยไป ถึงของกินแล้ว ว้าว คลื่นแรง อ๋ออยู่หลังเขานี่ <laughs> พอดีมีพี่เจ้าถิ่นครับเขาแนะนำว่าที่นี่คือครัวซองที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่เขากินมานะครับ ชื่อร้านมาเมซองครับเป็นภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม ถ้าเป็นภาษาไทยคือ มาแต่ไม่ส่ง <laughs> ก็มาดูครับบรรยากาศร้านครับ อันนี้คือตัวขึ้นชื่อที่พี่เขาแนะนำ นี่คืออัลมอนด์ ถึงเวลากินข้าวแล้วก่อนที่จะเข้ากรุงเทพกันพอดีอยากกินส้มตำ ผมวิ่งบายพาสมาจากปานก็ มาถึงปุ๊บ เราเกือบถึงทางแยกแล้วครับที่แยกถ้าขามาคือเลี้ยวซ้ายเข้าหัวหินแล้วก็เลี้ยวขวาจะเป็นทางเลี่ยงเมืองครับแต่นี้จะเป็นขาเข้า เสร็จปั๊บพอดีเราอยากกินเราเจอร้านหนึ่งก็คือ ร้านนี้ครับ ชื่อร้านวันชัยยโสครับ เห็นร้านแบบนี้ก็ลองดู ว่ารสชาติเป็นยังไง นะ แล้วก็จะได้แชร์กันเผื่อมีใครสนใจ อยากมากิน นั่นแมวอ้วน บรรยากาศในร้านก็อย่างเงี้ยครับ คุ้นเคยแบบบ้านๆตามสไตล์เราเวลาออกทริปเราจะมานั่งกินร้านแบบนี้ใช่ไหม
ฮะ
<laughs> คุณซ้อนไม่ไหวแล้ว
อยากนอน
อยากนอนแล้ว
ง่วง
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนอาหารมากันดีกว่า แจ้แดนมาแล้วครับต้มแซ่บกระดูกอ่อน ตำปูปลาร้า แล้วก็ลาบ ง่วงแน่นอน
อืม
ข้าวเหนียวหนึ่งอาทิตย์
ไป
หลับแน่นอน
นอนบนรถเดี๋ยวไปนอนบนรถเอา
เดี๋ยวนอนบนรถเอาแอร์เย็นๆเจี๊ยบๆโอ้โหกระเทียมด้วย
เอา พัด เฮ้ยไม่ใช่ช้อนส้อม
อืม อืม
อืม
อือหือ
อืม
โคตรแซ่บ ข้นๆเลยอ่ะดูดิ อืม อืมแซ่บ แซ่บจัดไม่รู้แซ่บ อือหือ
อืม